ผู้ชายคนนี้ขับรถบรรทุกตู้ทึบนะครับถูกมอเตอร์ไซค์คุณลุงปาดหน้า ลงไปปั๊บเอาปืนตบลุงฮะ
ค่ะ
ช่วยดูหน่อยเดี๋ยวปืนหรือมีด นะปืนหรือมีด
เหมือนกับเป็นมีดปะ
ฝักมีดเหรอเลย
อ่าอ่าอ่าไม่เป็นไร ผู้ใช้ Facebook นะครับเอี้ยงวีทวีโก้เทานะโพสต์คลิปวิดีโอนะครับจะเห็นผู้ชายคนนี้ครับ
โอ้โห
ขับรถบรรทุกตู้ทึบ ลงจากรถมาพร้อมมีดอ่าคราวนี้เป็นมีดแล้วนะนะครับเข้าไปตบหัวคุณลุงขี่มอเตอร์ไซค์สองครั้งครับ ต่อหน้าลูกชายนะนะครับลูกชายจนชาวบ้านแม่ค้าเขาเข้ามาห้ามเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตลาดสดลีลาครับอยู่ที่อำเภอเมืองสมุทรสาคร นะครับคลิปนี้นะครับมีหลายเพจเอาไปแชร์ต่อหลายคนดูคลิปเห็นแล้วบอกรับไม่ได้นะเออไอ้หนุ่มตู้ทึบเนี่ย หนึ่งในนั้นคือคุณกันจอมพลังโพสต์คลิปครับแสดงความรู้สึกหลังจากเห็นคลิปนี้แล้วบอกด้วยว่าอย่าเก่งกับคนที่อ่อนแอกว่าอยากเจอของจริงมาเจอผมนี่นั่น นอกจากนี้ยังโพสต์ข้อความอีกด้วยนะครับทำไมถึงกล้าใช้ของกับคนมือเปล่าแถมนั่งหันหลังสถานะไม่พร้อมสู้เลยแล้วเลือกลงมือต่อหน้าเด็กมันได้เหรอห้าวมากเหรอหนุ่มนี่ครับ
อืม
เรื่องนี้ครับเพื่อนของคุณลุงที่ถูกทำร้ายเนี่ยก็เล่าให้ทีมข่าวฟังบอกว่ามันอย่างนี้ลุงเนี่ยโดนทำร้ายมากกว่าเห็นในคลิปอีกนะเตะเข้าคางชกเข้าตาอ๋อเมื่อกี้อยู่ว่าอยู่ทำไมข้างหน้านะครับเบ้าตาเป็นอย่างนั้น ปูดบวมไปหมดฟกช้ำคิ้วแตกเย็บไปห้าเข็มสาเหตุคือไม่พอใจที่ลุงเนี่ยขี่รถปาดหน้าไปแจ้งความแล้วล่ะ เอาส่วนผู้ชายที่ขับรถตู้ทึบเนี่ยยังไงยังไงส่งข้อความมาชี้แจงบอกอ้างว่าลุงเป็นฝ่ายเริ่มก่อนเขาเนี่ยเอามีดจะเอามีดมาแทงเขานะครับแล้ววันนั้นเนี่ยเขาถอยรถนะครับรถส่งของที่ร้านสะดวกซื้อแล้วลุงคู่กรณีน่ะขี่รถตามมาแล้วก็ด่าเขาสารพัดแล้วจะเอามีดแทงเขาก็เลยบันดาลโทสะก่อเหตุทำร้ายร่างกายไปยืนยันยืนยันว่าที่พูดเป็นเรื่องจริงนะฮะ
อืม
เดี๋ยวจะไปขอกล้องวงจรปิดมาเปิดยืนยันเลยอ้าวไม่เป็นไรก็เขาบอกเดี๋ยววันนี้จะมามอบตัวด้วยอ่ะเอาหลักฐานมาด้วยนะ